ให้ทุกท่านได้ชมโฉมกันแล้วนะคะ ก็มานั่งประจำเทียนพรรษาของเราด้วยค่ะ
ครับผม ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า นางสาวอนิพร เฉลิมบูรณวงศ์ครับ นางสาวอลิสา สันติธรรมขวัญใจชาวอุบลราชธานีครับ และยังมีทางด้านนางสาวตันหยงพบลาภ นางสาวภรัญญาลาภอุดมสกุล นางสาวศศิพิมลศิลาสุวรรณวิทย์ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับ สี่สิบ สาวงาม Miss Universe Thailand
For your information, ladies and gentlemen, if you miss taking beautiful pictures, one of the most memorable scenes with the beautiful girls uh, in Thailand, in Thailand Universe. Once again, they came back to welcome everyone to Candle Festival twenty fifteen, Miss Universe, another beautiful girl from, uh, from Thailand, including uh, ladies, beautiful ladies from Ubon Ratchathani province, also join the parade, sitting, and you can take photo and take pictures of them. Yes, and upcoming, I think this is another uh, beautiful, big, beautiful procession, of course, leading by the student and also uh, staff from uh, uh, Nursing College of Ubon Ratchathani Song. Okay, College of Nursing, also joining in the ceremony.
ค่ะขบวนที่กำลังจะเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานนะคะ คือขบวนจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราช
หกสิบพรรษา ลงยายเจริญมันอยู่เกษม ที่สีเปรมปรีพร้อมได้ วิทยาลัยพยาบาลครบทั้งถ้วนครบหกสิบปี เลิกดีได้พร้อมกัน เพื่อเสกนั้น ในวัน นี้ ประเพณีดังกอง ชาวอุบลทั้งพ้องพากันฟ้อนขบวนแห่ เทียนพรรษางามแท้แท้ไว้แลจ้องทั่วอีสาน และตอนดนตรีประโคมกลอง ทั้งเสียงพิณเสียงกลองโปงลางพร้อมมีแค้นอ้อย ลาฟังเสียงอ้อ ลาฟังเสียงอ้อ อินอ้อยถึงลำฟ้อน ส่งถวายพระพรชัย
Ladies and gentlemen, it is a different kind of dance uh, present, presenting to you. It was influenced by uh, a dance in Laos, in the southern part of Laos. In uh, uh, it is called uh, Lam Tang Wai. This kind of dance was photo taking sessions with the, one of the very, very, I would say massive, okay, big, very, very big kind of floats.
สำหรับเทียนพรรษาอุบลราชธานีครับในสมัยย้อนไปตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับนอกจากใส่คนนะครับเป็นผู้ซอยกันนะครับ ดึงต้นเทียนขบวนต้นเทียนเข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแต่ว่าทุกมื้อนี้ขนาดต้นเทียนใหญ่ขึ้นต้องใช้ยานพาหนะขนาดใหญ่นะครับ นำต้นเทียนเข้าสู่กระบวนการแสดงให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับขอบคุณบริษัททางด้านภาคเอกชนต่างๆซอยสนับสนุนคูโบต้าเจริญชัยนะครับ
นี่คือต้นเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดมนะคะ ซึ่งเป็นต้นเทียนพรรษามีความกว้าง สาม เมตร ยาว สิบห้า เซนติเมตรด้วยกันค่ะ แกะสลักเป็นกลุ่มบัวหงายนะคะ มีฐานรองรับ ซึ่งเป็นในส่วนของหิมพานต์และก็รองรับต้นเทียนเป็นบัวคว่ำบัวหงาย เป็นปางพระพุทธองค์ทรงปรินิพพานล้อมรอบไปด้วยเหล่าสาวกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ นายอำเภอสม